เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่โรงผลิตกระแสไฟฟ้าซิงตาเกาสงขัดข้องต่อมาตรวจสอบพบว่าเกิดจากความสะเพร่าของเจ้าหน้าที่ที่กดปุ่มผิดทำให้ทั่วเกาะไต้หวันต้องแบ่งเขตงดจ่ายไฟแม้แต่สัญญาณไฟจราจรก็ดับสนิททำจราจรวุ่นวายไปทั่วห้างสรรพสินค้าบันไดเลื่อนลิฟต์ก็ใช้งานไม่ได้ก็ต้องปิดก่อนเวลาร้านขายของไม่มีไฟก็ขายของไม่ได้มีคนติดอยู่ในลิฟต์ด้วยทำให้ทั่วเกาะนั้นวุ่นวายไปทั่วทีเดียวครับไฟดับทำให้4ล้านครัวเรือนทั่วเกาะนั้นได้รับความเดือดร้อนมีคนติดอยู่ในลิฟต์หลายร้อยรายปัญหาเกิดขึ้นจากตรงนี้ ที่หม้อแปลง4ตัวเนื่องจากเจ้าหน้าที่กดสวิตช์ผิดทำให้แรงดันไฟตกจนต้องหมุนเวียนจ่ายไฟเดือดร้อนกันไปทั่วนะครับร้านค้าไม่มีไฟฟ้าก็ออกใบเสร็จไม่ได้ต้องใช้มือเขียนร้านน้ำแข็งใสก็ขายของไม่ได้ต้องคืนเงินให้ลูกค้าถึง
要用电动包边机都没办法制作这个退款给他们，退了2000 多块。
2,000 เหรียญไต้หวันทีเดียว ส่วนโรงงานต่างๆนั้นก็ได้รับความเสียหายจากไฟดับไม่น้อย ในหวังหงหลงรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเศรษฐกิจเทศบาลนครเกาสงบอกว่าหลายนิคมอุตสาหกรรมและนิคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เฉียนเจิ้นหนานจือ
核发或是八工业区仁大科技产业园区的签证案子，
ทั้งโรงงานร้านค้า
那部分厂商或是有些商业电话
ต่างได้รับผลกระทบไปทั่ว ค่าเสียหายยากประเมินได้บางส่วนอาจเรียกร้องค่าเสียหายจากการไฟฟ้าไต้หวันได้แต่ยังยากประเมินได้นะครับทางด้านนายเฉินฉีไม้
受影响。
多次的大停电就可归责于台电公司的部分，
ผู้ว่าการนครเกาสงก็ได้ชี้แจงครับว่า ส่วนนี้นั้นการไฟฟ้าไต้หวันควรรับผิดชอบ
那台电公司就应该要负起责任。
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงว่ากำลังไฟฟ้าพอเพียงมีปัญหามีไฟฟ้าสะสมเกินกว่า 10.01% แต่หลายฝ่ายต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าการไฟฟ้าไต้หวันนั้น
这次不是缺电，输电网络上的故障
ดำเนินนโยบายสลับการจ่ายไฟไม่สมดุลและการบริหารเครือข่ายไฟฟ้าของไต้หวันก็ไม่อาจทนต่อปัญหาแม้เพียงน้อยนิดแบบนี้ได้กฤษณัย
轮流分。
สารพาสรายงาน